สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการดูผลการประเมินนะครับ Pretest ที่ผ่านมานะครับ เมื่อนักเรียนล็อกอินเข้ามาดูผลการประเมินแล้วเนี่ยนักเรียนจะเห็นกราฟหลายกราฟ แล้วก็ข้อมูลหลากหลาย ทีนี้วิธีการดูคร่าวๆเป็นดังนี้นะครับ เบื้องต้นเลยก็คือว่า ตารางแล้วก็กราฟที่อยู่บนสุดเนี่ยจะบอกเป็นภาพรวมของการสอบครั้งนี้เลย คือถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาดูหรือว่าดูอย่างอื่นเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจ คือดูตรงนี้อย่างเดียวเนี่ยนักเรียนจะรู้เลยว่า นักเรียนสอบแต่ละวิชาเนี่ยนักเรียนได้กี่คะแนน แล้วก็ ranking หรืออันดับที่จากนักเรียนที่สอบทั้งหมดเนี่ยนักเรียนได้ที่เท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยนักเรียน คนนี้สอบได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้อันดับที่ ห้า จาก สามร้อยสิบหก คนนะครับ หรือวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่ ranking เนี่ย ที่ สิบ จาก สองร้อยเก้าสิบห้า คน จำนวนคนสอบอาจจะไม่เท่ากัน เพราะบางคนก็สอบวิชานั้น หรือ เข้าสอบทีหลังหรืออะไรเงี้ยฮะ มันก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ทีนี้พอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ผลการสอบรวมของนักเรียนเนี่ย นักเรียนดูตรงนี้ก็ได้ครับ สมมุติว่าเราอยากจะรู้ว่าเราจะสอบติดหรือเปล่าเนี่ย เราอาจจะดูคร่าวๆตรงนี้ก็พอแล้วว่า แรงกิ้งทั้งหมดเนี่ย สามร้อยหนึ่ง คนที่สอบเนี่ยนะครับ นักเรียนสอบได้ที่ ยี่สิบ โดยที่ T-score กับคะแนนตรงนี้จะเป็นการ ถ่วงน้ำหนักนะครับ จาก แต่ละวิชา ซึ่งข้อสอบเข้าเตรียมอุดมเราก็เอาตามจริงของของที่โรงเรียนเตรียมเขาวัด เช่นเขาอาจจะคิดคณิตศาสตร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สังคม สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เดี๋ยวพี่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันมีตัวเลขที่บอกอยู่ว่าแต่ละวิชาเนี่ยเขาคิดน้ำหนักกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะได้ออกมาทั้งสิ้นเนี่ย สอบได้หมดเนี่ย ห้าสิบสี่จุด สามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตรงนี้ดูอันดับที่ก็ได้ว่าจาก สามร้อย คนเนี่ยเราได้ที่ ยี่สิบ โดยปกติแล้วการสอบเข้าเตรียมอุดมเนี่ย มันจะมีอัตราการแข่งขันเนี่ยประมาณ หนึ่งต่อสิบ เพราะฉะนั้นสมมติ สอบ สามร้อย คนเนี่ย ถ้าถ้าเราอยู่สักที่ ไม่เกิน สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ คนแรกเนี่ยโอกาสที่จะสอบติดมันก็สูงก็จะประมาณนี้นะครับ เอาไว้ดูเปรียบเทียบแล้วก็ดูไว้ประเมินตัวเองคร่าวๆนะครับ ส่วน T-score เนี่ยจริงๆไม่ต้องให้ความสนใจมากก็ได้ อันนี้คือคล้ายๆกับเป็นคะแนนมาตรฐานนะครับ ถ้าเกิดว่านักเรียนไม่เข้าใจว่า T-score คืออะไร ก็สนใจแค่นะครับ ranking ตรงนี้กับ คะแนนที่ได้จริงๆก็พอนะครับ ส่วนกราฟฝั่งซ้ายเนี่ย นะครับ กราฟฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นการบอกเลยว่า ห้า วิชาสาขาที่เราสอบเนี่ยโดยเฉลี่ยของคนสอบทั้งหมดเนี่ยเขาได้เท่าไหร่และเราได้เท่าไหร่นะครับ ดูคร่าวๆคือถ้าเป็นสี สีเหลืองเนี่ยสีเหลืองเนี่ยจะเป็นของของเฉลี่ยของนักเรียนทุกคนที่เข้าสอบนะครับ ส่วนสีเขียวจะเป็นคะแนนของเราเองนะครับ ดูคร่าวๆของน้องคนนี้ก็จะรู้สึกว่าสีเขียวมันใหญ่กว่าสีเหลืองใช่ไหมครับ ถ้าเขียวมันใหญ่กว่าเหลืองเนี่ยก็แปลว่าฉันน่ะดีกว่าค่าเฉลี่ย และยิ่งใหญ่กว่าเยอะๆเนี่ยยิ่งดีไปอีก แต่ถ้าเกิดว่าสีเขียวมันหุบเข้ามาต่ำกว่าสีเหลืองเนี่ย มันก็แปลว่าคะแนนเราต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ซึ่งจากกราฟตรงนี้เราก็จะดูได้ง่ายๆว่าอย่างเลขเนี่ยคะแนนโดดเด่นมากวิทย์โดดเด่นมากอะไรเงี้ย แต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยอาจจะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนิดหน่อย คือกลางๆอ่ะประมาณนี้ครับ คือถ้าอยู่ในแถบเส้นเหลืองแถวๆเนี้ยก็จะว่ากลางๆ ถ้าอยู่ยิ่งเข้าใกล้ศูนย์ข้างในเนี่ยก็แปลว่าคะแนนเนี่ยต่ำ หรือยังยิ่งอยู่ข้างนอกๆก็แปลว่าคะแนนดีเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นดูคร่าวๆก็ดูแค่นี้ ทีเนี้ยแต่ว่าทางระบบเด็กไทยออนไลน์เนี่ยได้ได้ทำการประเมินลึกกว่านั้น ลึกกว่านั้นคือว่าถ้าดูเฉพาะเลขจะเป็นยังไง ดูเฉพาะ วิทยาศาสตร์จะเป็นยังไง เราก็สามารถเข้ามาดูล่างๆได้ทีละวิชาเลย เดี๋ยวพี่ปุ๊จะแนะนำแค่วิชาเดียวก็พอนะครับ ส่วนวิชาอื่นก็วิธีการดูก็ดูเหมือนเหมือนกัน ยกยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นดูเฉพาะวิชาเลข อ่านดูจากตารางฝั่งขวาก็น่าจะพอเข้าใจแล้วว่า อ๋อ คะแนนสูงสุด ในวิชานี้คือเขา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับ ต่ำสุดนี่ทำไม่ได้เลยนะ เฉลี่ยทั้งทุกคนที่สอบเนี่ยคือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ตรงนี้มันเป็นค่าสถิติ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจก็ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่ก็ไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับ แต่คนที่เข้าใจเรื่องสถิติก็จะรู้ว่า อ๋อ ส่วนการส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือหรือการกระจายเนี่ยเป็นประมาณนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผลสอบของนักเรียน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือไอ้ที่ตะเกียบนะครับที่ว่าเลขได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็เราก็จะเอามาดูรายละเอียดเป็นรายวิชาใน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 กราฟนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้มาดูกราฟฝั่งซ้าย กราฟฝั่งซ้ายของแต่ละวิชาจะเป็นเป็นการบอกว่าการกระจายคะแนนของนักเรียนทั้งหมด หมายความว่า เอาทุกเอาคะแนนทุกคนมามาพอตกราฟทั้งหมดเนี่ยนักเรียนจะอยู่ แถวไหนนะครับ วิธีการดูดูอย่างนี้ครับ ก็คือว่าถ้าเกิดดูจากกราฟตรงนี้ แกนตั้งเนี่ยมันจะหมายถึงจำนวนผู้สอบ ก็แสดงว่าโดยส่วนใหญ่คะแนนของคนที่สอบเนี่ย นะครับ จะอยู่ช่วงประมาณเนี้ยประมาณ น่าจะประมาณ สามสิบ สี่สิบ สามสิบคะแนนอะไรประมาณนี้ครับก็จะเป็นประมาณนี้แต่นักเรียนได้ห้าสิบกว่าถูกไหมฮะนักเรียนได้ห้าสิบกว่านั่นก็จะอยู่ในเส้นสีนะครับนี่ครับอยู่ในเส้นสีส้ม นะครับ ความหมายก็คือว่าถ้านักเรียนกองกันร้อยคนเนี่ยนักเรียนจะมาอยู่ฝั่งขวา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 ก็คือค่อนข้าง ได้คะแนนเยอะนะครับส่วนคนที่กองอยู่ฝั่งซ้าย ก็จะได้คะแนนน้อยนะครับเพราะฉะนั้น วิธีการดูในกราฟกราฟนี้ก็คือว่านักเรียนยิ่งอยู่ทางฝั่งขวาเท่าไหร่ก็แสดงว่านักเรียนเนี่ยได้คะแนนดีนะครับถ้าอยู่ทางฝั่งซ้ายก็แสดงว่าคะแนนก็จะน้อยเมื่อเทียบกับคนส่วนใหญ่ นะครับ ไม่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 ใช่แค่นี้เรายังดูละเอียดลึกอีกว่าในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยครูที่ออกข้อสอบเนี่ยเขานะครับ ประเมินในหัวข้ออะไรบ้างเราจะได้ไปดูว่าอ๋อเราเก่งเรื่องนี้เราไม่เก่งเรื่องนั้นเราจะได้ไปปรับปรุงได้ถูกจุดเช่นนะครับถ้าคะแนนแยกตามประเมินคณิตศาสตร์เนี่ยแบ่งเป็นสี่อย่างเนาะก็จะมีเรื่องเรขาคณิตเห็นไหมออกข้อสอบเยอะพีชคณิต ทฤษฎีจำนวนแล้วก็ combinatorics เรื่องทฤษฎีการนับความน่าจะเป็นอะไรประมาณนี้เนาะก็ ก็จะรู้เลยว่าโอ้เราเก่งเรื่อง combinatorics เนี่ยเยอะนะส่วนเรขาคณิตยังน้อยน้อยนิดๆเพราะว่ารัศมีมันแคบๆแต่โดยรวมก็ยังดีกว่าค่าเฉลี่ยเพราะค่าเฉลี่ยคือสีเหลืองเนี่ยคือตรงเนี้ยอยู่ข้างในนะครับเราอยู่ข้างนอกเราเยอะกว่าค่าเฉลี่ยก็แสดงว่าคะแนนเราโอเคอยู่เป็นต้นนะครับลองดูวิชาสังคมก็คล้ายๆกันนะครับหลักการวิธีการดูนะครับคล้ายๆกัน อ่ามาดูสังคมอย่างนี้ละกันสังคมคุณครูก็ประเมินประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์อะไรเงี้ยนะครับจะสังเกตได้ว่า อืมคนนี้มีศีลธรรม อันดีงามเป็นคนดีนะครับศาสนาศีลธรรมจริยธรรมได้คะแนนดีเลิศเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยนะครับแต่ว่า ภูมิศาสตร์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเฉลี่ยเขา สีเหลืองนะครับแต่เราได้ต่ำกว่าเฉลี่ยเราก็อาจจะรู้ว่าอุ๊ยงั้นฉันต้องไปปรับปรุงเรื่องเรื่องภูมิศาสตร์นะครับส่วนเรื่อง เอ่อศาสนาศีลธรรมฉันเป็นคนดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องปรับปรุงก็ได้ฉันเก่งอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เนาะหรือภาษาไทย ภาษาไทยก็มีการอ่านหลักภาษาพวกวรรณคดีต่างๆก็ดูตามกราฟนี่ครับก็ดีกว่าค่าเฉลี่ยอยู่นะครับ ที่มาดูภาษาอังกฤษ อ๋อภาษาอังกฤษนี่คือโอ้กราฟแหวกแหวกแนวมากอันนี้ดูก็รู้เลยว่าอาจจะได้นะครับภาษาอังกฤษครูเขาก็ เทสหลายหัวข้อมากๆจากหัวข้อตรงนี้แสดงว่า vocab หรือคำศัพท์ก็อาจจะยังไม่ค่อยได้ดังนั้นก็ควรที่จะต้องไป ฝึกนะครับเรื่องเรื่องคำศัพท์เพราะว่าคำศัพท์ถ้าเกิดแบบแปลไม่ออกมันก็ทำไม่ได้อย่างเงี้ยครับแต่อย่างอื่นเนี่ยก็ ก็ก็ก็อย่าง grammar เนี่ยเรื่อง tense เนี่ยทำได้ดีนะครับแต่นะครับ part of speech อาจจะยังไม่ค่อยดีอะไรประมาณนี้แล้วก็จะได้รู้ว่าเราจะต้องไปปรับปรุงตรงไหนดังนั้นพี่คิดว่า การดูกราฟเนี่ยถ้าเกิดดูกราฟเป็นเนี่ยเราจะรู้ทันทีเลยว่าเราจะสามารถที่จะไปปรับปรุงอะไรในช่วงเวลาโค้งสุดท้ายในการที่จะสอบนะครับก็ขอให้นักเรียนทุกคน ใช้กราฟผลการสอบนี้ให้เป็นประโยชน์เพื่อไปปรับปรุงตัวเองแล้วก็ ใช้โค้งสุดท้ายเนี่ยตั้งใจเรียนเต็มที่เพื่อที่จะพิชิต โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับให้มาเป็นลูกตออด้วยกันนะครับโอเคแค่นี้นะครับสวัสดีครับ